ทักทายสบายดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Biw Biw Build กันอีกแล้วนะคะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปที่พาทุกคนไปเที่ยวเชียงใหม่ใช่เมียนเป็น อี พี ที่สี่กันแล้วค่ะ อี พี นี้เราจะพาทุกคนไปมูที่ไหน ไปช้อปปิ้งที่ไหน ไปคาเฟ่ที่ไหน เดี๋ยวตามกันไปดูนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดู อี พี หนึ่ง สอง สาม กลับไปดูใน playlist ที่เราสร้างไว้ได้เลยค่ะ พร้อมแล้วไปสนุกพร้อมๆกันเลย Go! สวัสดียามเช้าจากประตูท่าแพ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเรายังไม่เคยมาถ่ายรูปกับประตูท่าแพเลย แม้จะมาเชียงใหม่บ่อยขนาดไหนก็นี่เป็นครั้งแรกนะคะ เออ สนุกไปอีกแบบนะคะเนี่ย เอ้า แล้วฉันก็ใส่กางเกงเหมือนคุณป้าท่านนั้นยังไง กางเกงช้างแล้วหนึ่ง นักท่องเที่ยวแล้วหนึ่ง เออ ถัดจากประตูท่าแพนะคะ เรามาทางสะพานนวรัตน์แล้วก็แยกลงมาประมาณ สิบ เมตร ก็จะเจอวัดนี้อยู่ทางซ้ายมือ นั่นก็คือวัดอุปคุตค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าสายมูอย่างเราห้ามพลาด เพราะว่าการไหว้พระอุปคุตเนี่ยเพื่อขอพรในเรื่องโชคลาภการเงินการงานค่ะ ตามตำนานเล่าว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งตั้งบ้านอยู่นอกเมืองเชียงใหม่ เช้ามืดวันหนึ่งซึ่งเป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ ขณะที่สองสามีภรรยาข้ามฝั่งมาที่ถนนท่าแพ ได้พบกับสามเณรจึงได้แบกของที่เตรียมนำมาขายใส่บาตร จากนั้นทั้งคู่ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ ต่อมาไม่นานจึงได้ทราบว่าสามเณรที่ตนได้ใส่บาตรนั้นเป็นพระอุปคุตที่ถือศีลอยู่ใต้ทะเลจำแลงขึ้นมาหน้าตาคนอิ่มบุญก็จะสดใสประมาณนี้ค่ะ อิ่มบุญแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอิ่มท้องกันที่ฝั่งตรงข้าม นั่นก็คือตลาดวโรรสหรือว่ากาดวโรรสนั่นเองค่ะ
ก็มาอยู่ที่กาดวโรรสนะคะ เพื่อนพามาซื้อแคบหมูบอกว่าร้านนี้อร่อย อันนี้ลูกอะไรคะ มะกอกน้ำ อันนี้มะขามป้อมใช่ไหมคะ แกจะเจออันนี้ที่ฉันอยากกิน มันคือแบบมันคือชาพม่าแกอร่อยมาก ตอนนั้นฉันไปที่สังขะ เออ เออ หรือไปไหนจำไม่ได้แล้ว อยู่แถวกาญจนบุรีไปออกค่ายเนี่ยอร่อยมาก ที่ร้านนี้นะคะ ยุพา
ออกจากเชียงใหม่กันมาแล้วนะคะ ก็นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้กินชาเขียวเลยหนิงนาแวะคาเฟ่สักนิดหน่อยละกัน ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดลำพูน และเราก็มาพบเจอกับร้านนี้ค่ะ อนัตตาการ์เด้นชิล เป็นคาเฟ่อยู่ใจกลางเมืองลำพูนเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นติด list top สิบ ของร้านที่ต้องแวะเมื่อมาลำพูนเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่เราเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะคะ ประทับใจมากๆเลย โดยเฉพาะชาเขียวของเขาให้ feel ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจริงๆเลยเธอ แล้วก็พื้นที่สีเขียวที่นี่นะคะ หิวใจมากเวอร์ มาเดินชมสวนแบบนี้ได้ค่ะ และแล้วก็ได้เวลากลับกรุงเทพแบบจริงๆแล้วนะคะ ซึ่งหนทางยาวไกลมากเวอร์ พีคก็คือขับรถคนเดียวเหมือนเดิม ส่วนเราก็ช่วยอะไรไม่ได้นอกจากการนอน
รอบที่แล้วพริกพามากินสุกี้อะไร กี้น้อย กินน้อย ครั้งนี้พริกพามากินสุกี้จินดานะคะ แล้วมันก็หมุนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ อันนี้อร่อยเหรอ เออ จุ่มเลย ต้องจุ่มเลยเหรอ
ถึงกรุงเทพปุ๊บนะคะ พีคก็พามากินสุกี้เลยค่ะ ก็หิวมากนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้มากินสุกี้จินดา เพราะว่าบอกพีคว่าอยากกินสุกี้มาล่ามาก เพื่อนก็คือจัดให้ไม่มีขัดนะคะ ขอบคุณเพื่อนมาณโอกาสนี้ค่ะ
หอมไหม โอ้ยขนมกุ้ง น้องยำแซลมอน เอาฝาใส่ อืม น่ากินอยู่นะ เอามา ปิ้วเฮ้ยน่ากินอยู่นะ
Morning ค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาก็เพื่อนพาไปกินซูชิสายพานกันเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้กินอีกแล้ว บอกเพื่อนว่ามึงเอาอะไรก็ได้ที่บ้านเราไม่มี เออ และอยู่ที่นี่ค่ะ เมกะบางนา กินข้าวแล้วไม่กินหวานมันก็ไกลๆอยู่ปะแก จัดไปค่ะ ชานมไข่มุก และต่อด้วย
แค่นี้ได้แหละ ตรงนี้เหรอ อืม กด กด อ่า นั่นแหละ ไม่ข้างบน ตรงที่กระพริบอ่ะ นี่ เออ แรงแรง อืม ได้แล้ว
หมดเวลาสนุกแล้วสิ ได้เวลากลับบ้านนอกของเราแล้วค่ะ เพื่อนมาส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิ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 
Thank you เด้อ bye bye see you next trip จ้า bye กลับบ้านก่อนนะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวกลับไปทำงานที่เรารักกันนะคะ ไว้ see you next trip แน่นอนค่ะ บ๊ายบาย
ถึงแล้วค่ะ หนองคาย เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารัก หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขจากการรับชมคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บิวบิวบิวจะพาไปเที่ยวไหนนั้น ฝากกด subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ